สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มี ชุด control ตัวอย่างนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้ก็คือเป็นชุด control มอเตอร์3เฟสนะครับผม เป็นวงจรสตาร์ทแบบสตาร์เดลต้านะครับ มอเตอร์ที่เราจะมาสตาร์ทแบบสตาร์เดลต้าก็เป็นมอเตอร์ที่กินกระแสสูงมากนะครับผม โดยมากแล้วก็จะมีตั้งแต่10แรงขึ้นไปนะครับที่เราจะมาสตาร์ทแบบสตาร์เดลต้า แต่ก็คือเพื่อนๆสามารถเอาไปสตาร์ทได้ตั้งแต่มอเตอร์ที่เป็นขนาด5แรงนะครับที่เป็นมอเตอร์ star ทับเดลต้าแล้วก็380โวลต์ทับ660โวลต์นะครับผมนะครับถ้าเป็นมอเตอร์230โวลต์ทับ380โวลต์ก็จะไม่สามารถมาสตาร์ทแบบสตาร์เดลต้าได้นะครับผมเพื่อนๆดู nameplate นะครับ มอเตอร์ที่จะมาสตาร์ทได้นะครับก็คือตั้งแต่5แรงขึ้นไปนะครับที่จริงนะครับผม ก็คือมอเตอร์380ทับ660โวลต์ star ทับเดลต้านะครับ ตั้งแต่5แรงขึ้นไปก็สามารถเอามาสตาร์ทแบบสตาร์เดลต้าได้นะครับผม แต่ว่าโดยมากแล้วเราก็จะเอาขนาด10แรงนะครับ เอามาสตาร์ทแบบสตาร์เดลต้า เพราะว่ามอเตอร์ที่กินกระแสสูงมากนะครับผม เวลาสตาร์ทครั้งแรกนะครับก็คือจะกินกระแสสูงมากนะครับกระแสสูงมากจาก nameplate ที่ปกติมอเตอร์กินอยู่แล้วนะครับ กินไปเยอะมากนะครับผม นะครับอาจจะให้ทำเบรกเกอร์นะครับเกิดการทิปได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องเอามาสตาร์ทแบบ star แล้วก็เป็นเดลต้านะครับผม ก็คือเป็น star ก่อนก็คือปกติถ้าการสตาร์ทแบบ star มันจะกินกระแสไม่สูงนะครับผม จะกินกระแสไม่สูงแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ที่สตาร์ทแบบเดลต้าเลยนะมันจะกินกระแสสูงมากในการสตาร์ทครั้งแรกนะครับ ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนนะครับผมเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับอยากเอาไปต่อวงจร ควบคุมมอเตอร์ของเพื่อนๆนะครับที่ กินกระแสสูงมากนะครับตั้งแต่10แรงขึ้นไปอย่างนี้นะครับผม อุปกรณ์ที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับ หนึ่งก็คือตัว main breaker 3เฟสนะครับผม main breaker 3เฟสแล้วก็ ฟิวส์ control นะครับผมเพื่อนๆจะใช้เป็นฟิวส์กระปุกก็ได้นะครับ ซื้อฟิวส์ control มาได้ก็เป็นแบบฟิวส์กระปุกของเราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ magnetic นะครับตัวที่1ก็คือพ่วงด้วย overload นะครับผมนะครับ magnetic พ่วงด้วย overload ไม่จำเป็นว่า magnetic นะครับจะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับต่างยี่ห้อกันก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็คือต้องมี contact ช่วย NCNO นะครับต้องมี contact ช่วย NCNO นะครับผมเพราะว่าวงจรนี้ก็คือผมจะพาเพื่อนๆต่อก็คือเป็นวงจรที่ป้องกันมอเตอร์ระเบิดได้ด้วยนะครับผมนะครับ ป้องกันมอเตอร์ระเบิดนะครับไม่ให้เกิดการระเบิดขึ้นนะครับผม นะครับ magnetic พ่วงด้วย overload 1ชุดแล้วก็ magnetic ตัวที่2กับตัวที่3ก็ไม่ต้องมี overload นะครับผม เราจะใช้ magnetic ด้วยกัน3ตัวนะครับผมด้วยกัน3ตัวต่างยี่ห้อกันได้นะครับผม แล้วก็ ทางด้านซ้ายสีแดงนะครับสวิตช์ push button นะครับผม กดปิดนะครับ แล้วก็สวิตช์ push button กดเปิดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น timer relay นะครับ timer relay รุ่นนี้ที่ผมเอามาใช้ให้เพื่อนๆก็คือ นะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้เตรียมไว้นะครับ ก็จะเป็น รุ่นนี้นะครับผม H3CR-A8 นะครับรุ่นนี้ ใช้ดีนะครับผม H3CR-A8 นะครับก็จะมีวงจรการต่ออยู่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผม แล้วก็มี pilot lamp ด้วยกัน3หลอดนะครับผม นะครับแสดงสถานะการทำงาน แล้วก็หยุดการทำงานนะครับ แล้วก็เกิด overload นะครับผม นะครับ แต่ว่าชุดนี้ผมไม่ได้ต่อเข้ามอเตอร์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบวงจรกันนะครับผมทำการ on main breaker ขึ้นนะครับผม pilot lamp สีเหลือง นะครับก็จะติดขึ้นนะครับผม อันนี้ก็คือแสดงสถานะไฟเข้านะครับไฟเข้าด้วยแล้วก็แสดงสถานะหยุดการทำงานด้วยนะครับผม ผมก็จะทำการ on นะครับ selector switch นะครับอันนี้ผมได้ทำการตั้งผมจะตั้งไว้สัก 6 วินาทีแล้วกันนะครับผมนะครับตัว timer relay ของเราเอาสัก 6 วินะครับผม ลักษณะการทำงานเมื่อผมทำการ on selector switch สีเขียวนะครับผมนะครับ magnetic ตัวที่1นะครับอันนี้ก็คือตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่3นะครับเป็นการสตาร์ทแบบ star นะครับก็จะทำงานก่อนนะครับคู่นี้นะครับ1กับ3ก็จะทำงานก่อนเป็นการสตาร์ทแบบ star นะครับ เมื่อ สตาร์ท นะครับครบแล้วนะครับผม นะครับจำนวนเราตั้งไว้6วินะครับผมนะครับสตาร์ทแบบ star 6วินาทีนะครับ timer relay ก็จะตัดการทำงาน จากหน้าสัมผัส NC นะครับมาหน้าสัมผัส NO นะครับ ก็จะมาจ่ายเข้า ให้ ชุด magnetic ตัวที่1นะครับกับตัวที่2ทำงานเป็นการสตาร์ทแบบเดลต้านะครับผมเป็นการสตาร์ทแบบเดลต้าก็คือจะทำงานพร้อมกัน1กับ2นะครับเป็นแบบเดลต้านะครับแต่ที่ว่า star การสตาร์ทแบบ star ก็คือ1กับ3ทำงานพร้อมกัน นะครับทำงานพร้อมกัน แล้วก็ถ้าเป็นเดลต้าก็ 1 กับ 2 พร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวผมทำการ on นะครับเดี๋ยว ทำการ on นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ1กับ 3 ก็จะทำงานพร้อมกันนะครับผม นี่นะครับ ทำงานแล้วนะครับผมตรงปุ่มนี้ก็จะนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ตัดมาที่เป็นแบบเดลต้าแล้วนะครับผม1กับ 2 ก็ทำงานพร้อมกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับตรงนี้ตรงปุ่มตรงนี้ก็จะยุบลงไปนะครับ ทำงานไปแบบเดลต้าจนกว่าเราจะทำการ off นะครับผม นี่นะครับ off เดี๋ยวผมลองปรับมาที่10วินาทีนะครับผมเอาสัก10วินาทีแล้วกันนะครับ ทำการ on ใหม่นะครับผม1กับ3ก็จะทำงานพร้อมกัน นี่นะครับ อันนี้ก็ทำงานพร้อมกันเรียบร้อยนะครับ เราตั้ง timer ไว้ที่10วินาทีนะครับ สตาร์ทแบบ star ก็จะทำงาน10วินาทีแล้วก็จะมา run แบบเดลต้านะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆก็เตรียมอุปกรณ์ ตามนี้ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ปลายสายไปทีละเส้นนะครับผมผมจะพาเพื่อนต่อแบบวงจรที่แบบชุดนี้นะครับจะเป็นชุดที่แบบต่อแบบง่ายที่สุดแล้วนะครับผมนะครับมีวงจรที่ป้องกันไม่ให้มอเตอร์ของเราระเบิดด้วยนะครับผมนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆก็คอยรับชมนะครับผม